กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำ เคยร่วมกันทำ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลามาได้ยินว่าเตรียมงานกันหลายเดือนมากเลยนะคะเด็กๆก็ตื่นเต้นคอยกันขอให้ทุกคนมีความสุขและได้รับพรเยอะแยะนะคะวันนี้นะคะเป็นกันเองที่บ้านนี้นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแล้วก็ขึ้นไปมอบข้างบนด้วยนะคะค่ะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน
ได้รับการสนับสนุนนะคะด้วยเงินจำนวนมากมายนะคะซึ่งเราจะใช้เงินนี้สำหรับเป็นเงินทุนการศึกษาของเด็กๆนะคะซึ่งเราก็ขาดจริงๆขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ทุ่มเททั้งกำลังใจกำลังกายนะคะทั้งเตรียมอาหารทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กำลังทรัพย์นะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนอย่างถ้วนหน้านะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราปิดเสียงนิดนึงนะคะ เราจะร้องเพลงลำธารเล็กๆพูดว่าด้วยกันเด็กๆวัฒนาร้องเป็นไหมคะ ใครร้องเป็นยกมือขึ้น 1 2 3 เำธารเล็กๆพูดว่าโอจงให้โอจงให้ลำธารเล็กๆพูดว่าโอจงให้จงให้เสมอ ฉันรู้ฉันเล็กแต่ฉันไปสู่ที่ใดฉันทั้งทุ่งนาเขียวชาอม เราจะให้ด้วยใจยินดีเราจะให้
ด้วยใจยินดี ยินดียินดียินดีให้ ยินดีให้ทุกวัน บรรดาเด็กๆพูดว่าเราจะให้เราจะให้บรรดาเด็กๆพูดว่าเราจะให้จะให้เสมอ เรารู้เราเล็กแต่เราไปสู่ที่ใดเราจะยิ้มและช่วยเสมอ เราจะให้ด้วยใจยินดีเราจะให้ด้วยใจยินดี ยินดียินดียินดีให้ยินดีให้ทุกวัน
ขอบคุณค่ะเราจะโมทนาขอพระพรจากพระเจ้าด้วยกันในการรับประทานอาหารนะคะ
ก่อนจากกัน ขอ สัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลาสัญญาในหัวใจ เพราะความรักติดตรึง ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝัง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง เป็นบังคับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปถึงสมหวัง
ก็ป้าหมอมีความรู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะคะในความรักความเมตตาที่ได้รับวันนี้นะคะรวมทั้งได้รับเงินทุนการศึกษาให้ลูกๆนะคะเป็นหลักแสนนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็อาหารทุกอย่างที่ทุกคนนำมานะคะถึงเราแล้วก็ทำให้เราอิ่มกายอิ่มใจไปหมดทุกอย่างนะคะรู้สึกขอบคุณเป็นพิเศษเลยค่ะที่คิดถึงมูลนิธิเล็กๆของเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
สวัสดีค่ะต้อง ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมมือร่วมใจคนละเล็กคนละน้อยในการที่เราจะสร้างฝันปันยิ้มกันนะคะในปีที่2เราก็มาที่มูลนิธิบ้านเด็กชัยพฤกษ์แล้วเราก็ได้เงินจำนวนที่เพียงพอสำหรับ1เดือนที่คุณหมอจะเลี้ยงดูเด็กๆนะคะเราก็ยังขาดอีก11เดือนนะคะก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยให้อยู่ในใจผู้ปกครองทุกท่านว่าเราจะคนเล็กคนน้อยในปีต่อไปเราก็จะร่วมฝันปันยิ้มมาที่นี่กันอีกก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จารย์มยุรีนะคะ คือทราบเรื่องที่จะทำโครงการนี้ตั้งแต่แรกแม่จิ๊บเป็นคนมาบอกนะคะ คราวนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย เป็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกคน โดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ ที่ทำวันนี้เกิดขึ้นมาได้เนี่ย เป็นความรู้สึกที่รู้สึกประทับใจ ในการรวมตัวของคุณแม่ อันนี้คือการไว้วางใจ กันและกันนะคะ ผู้ปกครองด้วยกัน แต่ละคนไม่ได้รู้จักกัน แต่พอมารู้จักกันแล้วก็มารวมพลังกันทำสิ่งนี้ มาที่คุณหมอเขียวพันธ์ ซึ่งเป็นผู้ที่เสียสละในการที่จะดูแลเด็กๆ ให้ เจริญเติบโตในไปข้างหน้านะคะ จากเด็กที่ถูกทอดทิ้ง และคุณครูเก่าของเราคือคุณครูจันยาอ่อนเรือง ซึ่งเราก็เป็นห่วงท่านอยู่แล้วว่าท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์ ครั้งนี้ที่มานะคะ รู้สึกประทับใจมาก ประทับใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆ เชื่อว่าครอบครัวของทุกท่านเหล่านี้จะมีความอบอุ่น แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าท่านได้สอนลูกๆของท่านให้รู้จักถึงการให้ผู้อื่น ให้เด็กๆได้รู้จักสังคมข้างนอกนะคะ จิตอาสาเป็นอย่างไร เด็กๆพวกนี้ทำได้นะคะ แล้วก็ได้มีพลัง ก็ประทับใจมากค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาค่ะ
เป็นตัวแทนผู้ปกครองนะคะ ก็มาร่วมทำบุญนะคะ มูลนิธิชัยพฤกษ์นะคะ ของอาจารย์หมอเกลียวพันธ์กับคุณสมศักดิ์นะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะ ในการทำบุญครั้งนี้ คุณหมอเลี้ยงเด็กๆไว้เยอะด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่อู้ได้เจอกับคุณครูเก่าแก่ของโรงเรียนวัฒนาด้วย ชื่อคุณครูอะไรนะคะ
จันยา
คุณครูจันยาค่ะ แล้วก็แบบว่าทำให้รู้สึกถึงแบบนึกถึงบุญคุณของพระคุณครูนะคะ แล้วก็ชื่นชมผู้ปกครองทุกท่านเลยที่แบบร่วมกันมาทำบุญในงานใหญ่ครั้งนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะมาทุกๆ ปีร่วมกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำบุญครั้งนี้ร่วมกับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม บ้านชัยพฤกษ์นะครับ เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับเป็นเรื่องจริงนะครับนะเพราะทุกคนมาที่นี่มาด้วยความสุขสุขที่ได้ให้นะครับ ต้องขอบคุณมากที่ทุกๆคนได้ร่วมกันทำกิจกรรมจนสำเร็จด้วยดีนะครับนะแล้วไงเดี๋ยวเจอกันอีกครับบ๊ายบาย สู้ๆ <laughs> โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มาอิ่มบุญกัน เยอะเลยค่ะ โอเคนะคะ ดีมากเลย การที่เราให้โอกาสเด็กๆ ได้มีโอกาส นะคะ น่ารักมาก และสถานที่ก็ดีมาก ฉะนั้นอยากจะชวนให้หลาย ๆ คนมาร่วมกันทำได้ให้โอกาสเด็กๆ อีกหลาย ๆ คน นะคะ เราต้องช่วยกันแค่หมอเคียวพันธ์คนเดียวก็ทำมันลำบาก แต่เราทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ โอเคค่ะ
ก็วันนี้มาอยู่กับคุณหมอเครือพันธ์รู้สึกว่ามีความรู้สึกซาบซึ้งอ่ะตอนที่จับมือตอนหลังสุดที่ร้องเพลงลากันเนี่ยมีความรู้สึกซึ้งมากมันตื้นตันขึ้นมาเลยว่าเราได้ช่วยในนามของศิษย์เก่าที่เป็น ศิษย์เก่าเป็นรุ่นน้องของคุณหมอเพรียวพันธ์แล้วก็มีความรู้สึกดีๆที่ผูกพันกันเราก็จะได้มาช่วยเหลือต่อกันไป
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้นี่เขาก็ขาดนะคะ เราได้มาเติมในส่วนหนึ่งให้ชีวิตเขาได้มีคุณค่าขึ้น สร้างคนคนหนึ่งขึ้นมานี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คุณหมอเคียวพันธ์มีโครงการนี้ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะได้มาร่วมอีก
คงได้กลับมาที่นี่
เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา